Hi student วันนี้นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับชั้นป .6 นะครับวันนี้ภาษาอังกฤษชั้นป .6 นะครับคุณครูเทวฤทธิ์ดีสุบินนะครับหรือท่านผอ.โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่นะครับก็จะมาสอนนักเรียนนะครับในเรื่องของการหลักการใช้ article นะครับ A กับ An นะครับว่ามีวิธีการใช้อย่างไรนะครับ เรียนดูนะครับในเรื่องของ indefinite article หมายถึงคำที่ใช้นำหน้าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะครับที่ไม่ชี้เฉพาะ นะครับ A นะครับ A how to use ก็คือใช้อย่างไร ตัวนี้นะครับจะใช้นำหน้าคำนามนะครับนำหน้าคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์ และขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ นะครับ เช่น example a monkey ลิงหนึ่งตัว เนื่องจากว่าลิงเนี่ยเป็นคำนามนับได้ เอกพจน์นะครับ เช่นลิงหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเป็นต้นไปก็คือลิงเนี่ยสามารถนับได้ และ m นะ m เป็นพยัญชนะ เราจึงใช้ a วางด้านหน้าครับเป็น a monkey a monkey a ring นะ a ring แหวนหนึ่งวงนะเช่นเดียวกับ นะครับเหตุผลด้านบนคือเนื่องจากว่าแหวนเป็นคำนามที่ นับได้เอกพจน์และ r นะครับ r ตัวนี้ r นะครับ r เป็นพยัญชนะ เราจึงใช้ a นะครับ a นำหน้า ring นะครับ a ring นะครับแหวนหนึ่งวงนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า ตรงนี้มันจะนำหน้าที่มันเป็น พยัญชนะนะครับ ตรงนี้ตัว m นะ m ตัวนี้จะนำหน้า นะตัวนี้ r เป็นพยัญชนะจึงใช้ a มา นำหน้า แปลว่า a monkey ลิงหนึ่งตัวและ a ring แหวนหนึ่งวงนะครับ ซึ่งสองคำนี้เป็นคำนามที่มันทำไมครับ นับได้เอกพจน์ นะครับนับได้เอกพจน์ ในส่วนของ an นะครับ ใช้อย่างไร an ใช้ตัวนี้นะครับใช้กับ นะฮะนำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ และขึ้นต้นด้วยสระ สระมีกัน5ตัวนะครับมี A E I O และ U ตัวนี้จะเป็นสระ ถ้ามันเป็นสระเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะใช้ a an นำหน้าจะไม่ใช้ a หรือ a นั่นเองนะครับเช่น example an umbrella ตัวนี้ครับร่มหนึ่งคัน umbrella แปลว่าร่มใช่ไหมร่มหนึ่งคันแต่ว่าเนื่องจากว่าร่มเป็นคำนามที่ เอกพจน์แต่ นับได้ใช่ไหมครับแต่ว่า u นะ u ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น สระจึงใช้ an นำหน้านะครับร่มหนึ่งคัน มาดูตัว note one นะครับให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของแม้ว่าคำส่วนใหญ่จะเป็นไปตามกฎข้างต้นนะครับแต่ก็มีคำบางกลุ่มที่แม้ว่าจะเห็นเขียนขึ้นต้นด้วย พยัญชนะแต่เวลาอ่านมันออกเสียงเป็นเสียงสระนะทำหน้าที่นะทำให้ต้องใช้คำว่า an an เช่น for example hour ตัวนี้อ่านว่า hour ต้องใช้ an hour แปลว่าชั่วโมงหนึ่ง อันที่สอง heir an heir แปลว่าทายาทคนหนึ่ง อันที่สาม honest honest man ตัวนี้นะครับแปลว่า an honest man แปลว่าผู้ชายที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งสังเกตว่าตัวนี้ใช่ไหมคำเหล่านี้ hour heir honest man ตัวนี้มันขึ้นต้นด้วยตัวอะไรครับลูกตัว h และซึ่งตัวนี้ h ตัวนี้มันเป็นพยัญชนะตามกฎแล้วนะครับถ้านำหน้าพยัญชนะต้องใช้อะไรครับ a นะ a นำหน้าแต่เนื่องจากว่าเวลาอ่านออกเสียงแล้วนะครับเสียงที่ออกเสียงไม่เหมือนตัว h อยู่เลยเสียงตกอยู่ที่ตัวที่2นะซึ่งเป็นตัวสระดังนั้นเวลาเราใช้ต้องคำนึงหรือสังเกตนิดหนึ่งว่าเราควรใช้ a หรือใช้ an เพราะนั้นตัวนี้ ต้องใช้ an เพราะว่าตัวที่2ออกเสียงตัวที่2คือตัว o ตัว e แล้วก็ตัว o จึงใช้ an นำหน้า นะครับ อันที่สองเราสามารถใช้ a นะฮะหรือ a เนี่ยนำหน้าบอกจำนวนเพื่อเป็นคำบอกคร่าวๆด้วยเช่น There are a hundred of people who want to see this cinema มีคนเป็นร้อยๆคนอยากดูหนังเรื่องนี้ นั่นแสดงว่าตัวนี้ แต่ a นั่นแปลว่า1ใช่ไหม100นะฮะ ทำไมถึงใช้ a เพราะว่าเขาบอกว่าไงมีคนเป็นร้อยๆแต่ไม่ได้ระบุว่ากี่ร้อยคนจึงใช้ a นะฮะแสดงว่าในที่นี้เราใช้ a นะฮะหรือ a นำหน้า 100 เป็นการบอกถึง ความไม่แน่นอนคือรู้ว่ามีเป็นร้อยๆแต่ไม่ระบุที่ชัดเจนว่ามีกี่ร้อยแน่นะครับแต่ถ้าระบุชัดเจนมักจะใส่ตัวเลขเช่น 200 people 300 people เป็นต้นนะครับ มาดูแบบฝึกหัดตัวนี้นะครับลองนักเรียนลองฝึกทำดูนะครับมีเรื่องของอันแรก umbrella นะ umbrella แปลว่าร่มนะร่มร่มใช้อะไรนักเรียน ร่มก็ใช้ an นำหน้าเนื่องจากว่า u เป็นสระนั่นเองอันที่สอง blackboard นะ blackboard นะครับ A หรือ an ครับ A หรือ an ครับ A นะครับ A เพราะว่า B เป็น พยัญชนะนะครับ a blackboard a blackboard นะครับ อันที่สาม telephone นะ telephone แปลว่าโทรศัพท์นะโทรศัพท์ใช้อะไรครับ A หรือ an ครับ A หรือ an a telephone นะครับ a telephone คือในเรื่องของ ตัว T เนี่ยทำหน้าที่เป็นพยัญชนะนะครับจึงใช้ นะครับ A นะครับ a telephone ต่อไป hour hour เมื่อกี้นี้ครูสอนแล้วใช่ไหม hour ออกเสียงเป็น ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแต่เวลาออกเสียงมันดูอันที่สอง hour จึงใช้ an นะครับ an นำหน้าอันที่สาม a lace นะ a lace ใช้คำว่า a หรือ an ครับ A หรือ an an เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มัน สระนำหน้าอ่านว่า a lace นะ a lace ต่อไปนะครับ แบบหัดสุดท้ายเราลองมาฝึกว่าจะใช้ a หรือ an นะครับ rice or a or an ครับเราเรียนลองทำตามครูนะครับ แล้วลองจดคำตอบลงในสมุดซิว่าเราจะถูกกี่ข้อนะครับนักเรียนครับ ดู banana นะครับ banana ตัวนี้ตัว b นะตัว b นำหน้า a หรือ an ครับ a หรือ an ดีเป็น a เพราะว่า b เป็นพยัญชนะนะครับอ่านว่า a banana นะครับต่อไปตัวนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียนรูปม้าอะไรม้าเขือใช่ไหมอ่านว่า eggplant eggplant นะครับเราใช้คำว่าอะไรครับ an เพราะว่า e เป็นสระนั่นเองต่อไป cherry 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 ใช้ a หรือ an ครับ a หรือ an ดีA cherry นะใช้ a ครับ a cherry เพราะว่า cherry ขึ้นต้นด้วยตัว C เป็นพยัญชนะ ต่อไป apple apple เป็น R หรือ N ครับ A หรือ N A นะฮะ I N นะครับ an เพราะว่า A เป็นสระนั่นเอง apple an apple ก็คือ apple หนึ่งลูกนะครับต่อไป hamburger นะครับ hamburger ตัวนี้ hamburger นี้ขึ้นต้นด้วย พยัญชนะใช่ไหมครับ ออกเสียงเป็น R ใช้ A นะครับ a hamburger นะ a hamburger คือ hamburger หนึ่งชิ้นต่อไป avocado นะฮะ avocado ใช้ A หรือ an ครับ ใช้ an เพราะว่า A ทำหน้าที่เป็นสระนั่นเอง ต่อไปครับข้อ7นะฮะข้อ7อ่ะตัวนี้เป็นรูปอะไรครับเรียนครับ อาจจะมองไม่เคยเห็น แต่ว่าตัวนี้มีความหมายว่า pepper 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 คือแปลว่าอะไรครับ pepper พริกไทยนะฮะพริกไทย ต่อไปใช้ A นะฮะ a pepper นะ a pepper ก็คือใช้ A เพราะว่า P ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะนะครับ ต่อไป bread แปลว่าขนมปัง B เป็นพยัญชนะใช้ A หรือครับ A หรือ N D A นะครับ เก่งมากนะครับ เก่งมาก ต่อไปข้อที่ 9 onion นะครับ onion แปลว่า อะไรครับ หอมนะใช้อะไรครับลูก ใช้ an นะครับ an ออกเสียงเป็น an onion เพราะว่า o นะทำหน้าที่เป็นสระนั่นเอง ต่อไป lemon นะ lemon แปลว่ามะนาวนะครับก็ดู a lemon a lemon มะนาวหนึ่งลูก เพราะว่า L เป็นพยัญชนะ ต่อไป egg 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 แปลว่าไข่ใช่ไหมลูก ไข่ ไข่กี่ฟอง ไข่หนึ่งฟอง แต่ว่าทำไมครับ มีสระนำหน้าจึงใช้ an egg นะ an egg นะครับ ต่อไปพิซซ่า พิซซ่าตัวนี้ พิซซ่าตัวนี้ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะคือตัว P นะตัว P ต่อไป a pizza a pizza ตัวนี้ก็คือพิซซ่าหนึ่งถาดหรือหนึ่งชิ้นนั่นเอง ต่อไป ice cream ice cream ตัวนี้ใช้อะไรครับลูก ใช้ an เพราะว่าตัวนี้ตัว i เป็นสระนั่นเอง เก่งมากนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ ต่อไป orange orange แปลว่า ส้มนะส้ม ส้ม ส้มหนึ่งลูกใช้ a หรือ an ครับลูก ใช้ a หรือ an ครับ ใช้ an เพราะว่าอะไรครับลูก เพราะว่าส้มขึ้นต้นด้วยอะไรครับ O O เป็นสระนั่นเอง ใช้ an orange นะครับ an orange นะครับ ข้อที่ 15 นะครับนักเรียนหนึ่งคำว่า hot dog นะ hot dog hot dog เนี่ยขึ้นต้นด้วยอะไรครับ พยัญชนะนะฮะจึงใช้ a hot dog นะ hot dog หนึ่งชิ้นนะครับ เพราะว่า H ตัวนี้เป็น พยัญชนะ นะครับ ต่อไปข้อสุดท้าย waffle waffle ก็คือขนมวัฟเฟิลใช่ไหมลูกใช้ a waffle คือ W หรือ W เนี่ยเป็นพยัญชนะ นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้ A กับ An ในวันนี้นะครับ ครูเชื่อว่านักเรียน มีความเข้าใจ นะมีความเข้าใจนะครับ ว่าหลักการใช้ A นะครับหรือ An ใช้ยังไงทำหน้าที่อย่างไรนะครับ นักเรียนครับเราก็จะเจอกันในชั่วโมงหน้าครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น นักเรียนติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเรื่อง Article A กับ An เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ